การรับรู้ถึงศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้ นำให้พวกเรา รับรู้ ถึง การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นทานศีล สมาธิ ปกติ ที่ร่างกายละ ปล่อยวางจากกิเลส ยึดมั่นถือมั่น ให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ผ่องใส ด้วย การรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงปกติ ของรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นทานศีล สมาธิ ที่ทำให้เกิด การรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จาก การพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ที่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดและตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศนี้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศนี้ ที่ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ทุกธาตุ เกิดเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆทำให้การไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ ในร่างกายท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางให้บารมี30ทัศนี้ได้มากขึ้น รวมธาตุ เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานไหลเวียน ให้บารมี30ทัศนี้ เดินทางเชื่อมโยง ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษาทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ ได้สมบูรณ์ มากขึ้น เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นการไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ ในร่างกาย ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุง แผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทำให้การพัฒนาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ละเอียดมากยิ่งขึ้น ค้นพบความละเอียด ของธรรมทั้งหมด มากขึ้น เพื่อพัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้อย่างสมบูรณ์ในเวลาที่รวดเร็ว รับรู้ได้ถึงการรุกของบารมี30ทัศนี้ เข้าหากิเลส รับรู้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่เกิดจากกิเลสดีมากขึ้น เป็นความก้าวหน้าในการรุกเข้าหา ธรรมกิเลส วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ เป็นช่วงของการพัฒนาปรับปรุงธรรมกิเลสให้เกิดเป็น บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เรา ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวาง ให้เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดการไหลเวียนหล่อเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากบารมี30ทัศนี้ ให้ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ได้ประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา ได้ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่พัฒนาปรับปรุงตัวเอง อย่างสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ตั้งผังสำเร็จเพื่อเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างอาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วน ให้ได้ประโยชน์จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา ประคับประคองหล่อเลี้ยงรักษา ซึ่งกันและกันด้วยทานศีลสมาธิปกติ ด้วยทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ พัฒนาปรับปรุงเป็นที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากทุกธรรมทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกัน เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นง่ายดายรวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้า